เป็นยังไงบ้างครับพี่
ครับถาม เลิกว่านนิดหนึ่งยังไงครับ
ก็ตอนนี้ความสัมพันธ์พิมกับว่านก็เป็นเพื่อนที่ดีต่อกันนะคะ
ทำไมถึงเลือกเป็นเพื่อนที่ดีอะครับ
ก็เป็นจะเรียกว่ายังไงดีพิมก็ต้องบอกว่ามันเป็นการตัดสินใจการพูดคุยระหว่างพิมกับว่านนะคะว่า เราอาจจะแบบ ศึกษากันมาประมาณนึงแล้วในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาเราก็รู้สึกว่ามันน่าจะแบบดีที่สุดน่าจะลองเป็นเพื่อนกัน
อะไร
คือจริงๆมันเป็นการพูดคุยกันอยู่ตลอดอยู่แล้วใช่ค่ะมันเป็นการพูดคุยกันมาเรื่อยๆ
ปัญหาหลักๆของครั้งนี้ที่ทำให้เราต้องเป็นเพื่อนกันคืออะไรครับ
โหพิมคงไม่สามารถเล่าให้ทุกคนฟังได้นะคะว่าปัญหามันคืออะไรบ้างมันเป็นเรื่องของระหว่างพิมกับว่านจริงๆอะเราก็รู้เรารู้กันอยู่แล้วว่าอะไรแต่ว่าเราก็ยังมีความรู้สึกดีๆต่อกันเสมอไม่ได้แบบโกรธเกลียดกันหรือว่าไม่ได้สามารถคุยกันไม่ได้หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หลายคนเสียดายเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็หวานมีไปนู่นไปนี่กันมีลงมีรูปออกมาตลอดอยู่ดีก็แบบเหมือนช็อกเราแบบเลิกกัน
หวานอะไรอย่างเงี้ย
พิมก็ช็อกเหมือนกัน <laughs> ก็ ไม่ทราบอนาคตนะคะคือพิมก็ไม่รู้ว่าอนาคตมันจะเป็นยังไงแต่ว่าวันนี้มันแค่เป็นการตัดสินใจร่วมกันระหว่างเราก็เสียดายก็คงเสียดายเหมือนกันไม่ได้รู้สึกว่าเอ้ยมันก็เป็นความสัมพันธ์ที่เราก็ตั้งใจที่จะ
ไม่มีเรื่องมือที่สามเข้ามาเกี่ยว
ศึกษากัน ไม่มีค่ะ
ส่วนมากเป็นเรื่องอะไรกับพิมเวลา
เรื่องเวลา
โอ้ยมันแบบ เยอะอะค่ะมันเป็นอย่างพี่ๆเขาน่าจะเคยมีแฟนกันก็น่าจะรู้ว่ามันเป็น detail ในระหว่างวันที่เกิดขึ้นมากกว่า
ไม่มีโอกาสที่จะปรับเข้ามากันแล้ว ไม่ใช่ไหมพี่พิม
ตอนนี้คือพิมพ์แค่รู้สึกว่าเราน่าจะต้องพักกันก่อนนะคะคือหมายถึงแบบเราต้องแบบคุยกันด้วยเหตุผลว่า มันอาจจะต้องลงเอยด้วยการเป็นเพื่อนกันน่าจะดีที่สุดอะไรเงี้ยค่ะ
ถ้ามีโอกาสเจอกัน
ห่างมัน
ก็สามารถ
คุยกัน
ร่วมกันได้ปกติ
ได้สบายค่ะไม่มีปัญหา
ยังพูดคุย
ห่างกันมา
ค่ะ
ติดต่อ
ก็สักพักหนึ่งนะคะ
ครับ
จริงๆใครเป็นคนตัดสินใจคะว่าเราแบบเป็นเพื่อนกันเถอะพี่
ทั้งคู่ค่ะทั้งคู่ค่ะ
เข้าไหมพิม
ก็โอเคนะคะก็เข้าใจอะค่ะมันมีเหตุผลของมันอยู่อะค่ะ
โอเคไหมโอเคไหม
โอเค โอเค
ไหมโอเคไหม